สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวต่อไปของ Too Many Bone กันนะครับ ก็คือตัว Nugget นั่นเองนะครับ Nugget เนี่ยเป็นนักแสวงหาสมบัตินะครับ โดยที่ skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับสมบัติแล้วก็การเอาตัวรอดต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยมี movement ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน skill เริ่มต้นเขาไม่มีอะไรเลยอันนี้ศูนย์แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเซตไว้ก่อนก็คือมี Baddie 3ตัวแล้วก็ Nugget นะครับ Nugget เนี่ยถือว่าเป็น melee range นะครับ ก็คือ จะอยู่ด้านบนก็ได้อยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยอันนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ skill ที่เป็น melee นะครับ ก็คือโจมตีใกล้ แต่ว่าถ้าเกิดมี slingshot ก็คือลูกเต๋าเบอร์ 12 ที่เป็น consumable เมื่อไหร่ เราก็จะสามารถยิงลูกหินนะครับยิงลูกหินไปหาได้ เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราอาจจะต้องเริ่มใกล้สักนิดหนึ่งนะครับ Nugget เนี่ยมีเลือดค่อนข้างเยอะในตอนเริ่มต้นคือ 4 แล้วก็ dexterity คือ 3 นะครับ แต่อันนี้ผมเซตลองดูนะครับ เริ่มแรกเลยคือ skill นะครับ Wild Born นะครับ Wild Born ก็คือตัวนี้นั่นเองเบอร์1จะสังเกตเห็นมีเลข 5 เลข 1 อยู่ หมายความว่าตัวเนี้ยนะครับ เราจะทอยลูกเต๋าได้ก็ต่อเมื่อ Baddie จะต้องมีจำนวนเยอะกว่านะครับ เท่ากับไม่ได้นะครับ เยอะกว่า ตัว Gearloc นั่นเองเราถึงจะทอยได้นะครับ ซึ่งผลก็คือเราจะเอา Baddie ที่เป็น เลเวลนั้นอย่างเช่นกรณีนี้คือเลเวล1นะครับ อันนี้คืออันนี้5นะครับเลเวล1นะครับไป cycle ก็คือไปวางไว้ใต้สุดของกองนะครับ เราเจอใหม่แหละ แต่ว่า ให้มันเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเลือด monster มันเสียเนี่ย เวลามันเข้ามาใหม่เลือดมันก็จะเต็ม เพราะฉะนั้นการใช้ skill นี้ก็จะต้องระวังให้ดีๆเหมือน skill หลบหลีกนิดนึงนะครับ กับ skill เบอร์1 Wild Born skill เบอร์ 2 นี้จะแตกต่างนิดนึง Lucky นะครับ จะเห็นเป็นดาวสีขาวๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย เราจะใส่ก่อนเริ่ม Battle นะครับ ให้เราใส่ในช่อง Active นะครับ เราเลือกได้ว่า เราจะเอาหน้าไหน ซึ่ง ตัวเนี้ยจะมีผลณตอนที่เราทอยเต๋านะครับ resolve เต๋าแล้วไม่มีเต๋าที่เป็น bone นะครับ ไม่มีเต๋าที่เป็นกระดูก คือไม่วืดอะนะครับ เราจะได้ผลประโยชน์ตามนี้ทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเป็นตัวนี้นะครับก็คือ attack บวก1นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ defense บวก1นะครับ อันนี้กระดูกบวก1นะครับ backup plan แล้วก็มี regen นะครับ regen ก็คือเหมือนฟื้นเลือด 1 ทุกรอบอะไรอย่างนี้นะครับ สมมติว่ารอบนี้เราเลือกเอา attack บวก1แล้วกัน นะครับเราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้ว รอบนี้ เราเลือกทอยเต๋าซึ่งเรา Dex 5นะครับ เราก็ทอย3สมมติเราทอย 3 2 แบบนี้นะครับ การเซตลูกเต๋าตัวนี้เซตก่อน battle นะครับ ไม่ใช้ Dex นะครับ เราก็ทอยเต๋าฟึบ ตอนนี้ มีกระดูกอยู่ 2 อันเราก็วางไว้นะครับ เสร็จแล้วเรามี Defense 2นะครับ ก็วางไว้ที่ตรงช่อง Active เราโจมตี 3 นะครับ3 damage แต่ว่าเนื่องจากรอบนี้มีวืดนะครับ มีกระดูก เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้รับผลของตัว Attack บวก1นะครับ แต่ถ้ารอบนี้ เราไม่มีกระดูกเลย เราจะโจมตีไปกลายเป็น 4 นะครับอันนี้คือ Lucky นั่นเอง ต่อมานะครับ เต๋าเบอร์ 3 ตัวนี้จะมีผลในการอัปเกรดนะครับ ก็คือ Golden Touch เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่า baddie 1ตัวนะครับฆ่า baddie 1ตัวไปแล้วปุ๊บ เราจะทอยเต๋าลูกนี้ทันทีนะครับ สมมติทอยได้ฟึบทอยได้กระดูกมันจะมีหน้ากระดูกเยอะหน่อย ถ้าทอยได้กระดูกก็เอาไปวางไว้ตรงกระดูก แต่ถ้าทอยได้ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกระดูกแล้วมีสีฟ้าๆล้อมรอบ ให้เราเอาไปวางไว้นะครับที่ตรงล็อกนะครับ รอบหน้าตอนจบรอบนี้เนี่ยตอนที่เราได้ training point ถ้าเราเอามาอัปเกรดนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ จะช่วยเรา อย่างที่รู้นะครับ ถ้าเราจะอัปเกรดตัวที่เป็นโจมตีนะครับ เราห้ามทอยได้กระดูกเลย แต่ตัวเนี้ย มันจะทำให้เรา เหมือนกับ ignore กระดูกได้ 1 ครั้งนะครับไม่สนกระดูกได้ 1 ครั้ง เพราะฉะนั้น ต่อให้เรา เป็นอย่างนี้นะครับ ทอยได้อย่างนี้ตอน battle ก็ถือว่ารอดนะครับ ถือว่าแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวแล้วมันก็ทิ้งกลับไปมันก็จะกลับมานี่ใหม่ ช่วยทำให้ อัปเกรดพวก Attack กับ Defense เร็วขึ้นนะครับ ง่ายขึ้น โอเคนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น skill สาย Key Master นะครับKey Master ตัวเบอร์ 567 นะครับ569 นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูอันง่ายๆก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นรูป กล่องสมบัตินะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็น กระดูกสีแดงนะครับ กระดูกสีแดงเนี่ย ก็คือ ต้องใช้อันนี้นะครับ ใน Backup Plan นะครับ บังคับนะครับแล้วมันจะไม่กลับมาปกติแล้ว เวลาเราทอยปุ๊บ ถ้าเราไม่ชอบใจเนี่ย มันจะกลับมาที่ ตัวสล็อตได้นะครับ แต่ว่าถ้าเจอกระดูกสีแดงเนี่ยเขาบังคับใช้ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เลยเล่น skill นี้ไม่ได้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็นรูป Treasure Chest นะครับ รูป Treasure Chest เนี่ย ให้เราจั่ว3นะครับจั่ว loot 3แล้วก็เก็บไว้1นะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็น Trove Map นะครับ Trove Map ก็คือตัวนี้ เป็นรูปแผนที่สมบัตินะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เราสับ Special Encounter ที่ชื่อว่า Ebonite Doorway นะครับ เข้าไปใน Encounter นะครับ ถ้ามันยังไม่สับเข้าไปนะครับ ตัวนั้นนะจะให้ Trove Chest เราถ้าเราเปิดเจออะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าเฮ้ย เราเจอแผนที่นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น side quest ซึ่งเราจะเจอเราจะไปหรือไม่ไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเพิ่ม Special Encounter นะครับ Ebonite Doorway เข้าไป ตัวนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โจทย์3เลือก1กับเจอ Special นะครับ ส่วนเบอร์ 5 นะครับ ตัวนี้คงเดาออกตัวนี้คือ Regen นะครับ ไอตัวนี้เพิ่มการเคลื่อนไหว 1 โดยไม่คิด dex ด้วยอย่างเช่น ปกติแล้วเนี่ยเราเดินเราต้องเสีย dex แต่ทีเนี้ยถ้าเราเดิน1 dex เราก็เดินได้2ก้าวอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่มหน้าเต๋าเวลา Attack นะครับ อันนี้เพิ่มหน้าเต๋าเวลา Defense นะครับ อันนี้นะครับบวก1 dex เลยนะครับ ตลอดทั้ง Battle นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ยังไงนะครับ เวลาใช้เนี่ยให้เราเอาไปลงช่อง Active นะครับ แล้วมันจะเกิดเราก็ต้องเช็คแล้วเกิดผลตลอดเวลา ตัว Nugget เนี่ยช่อง Active จะมีเยอะหน่อยมี 4 ช่อง เพราะฉะนั้นเขาก็วางได้เยอะนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับกับเบอร์ 5 นะครับ Combat Proficient นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ลูกเต๋าเบอร์ 9 นะครับ ก็คือ Locksmith ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Locksmith เป็นตัวปลดล็อกนะครับ อย่างไอตัวพวกนี้นะครับที่เป็น Minor Lockpick นะครับ เวลาเราทำการล็อก Trove Loot เนี่ยไอตัวพวกนี้เราสามารถปกติแล้วเราจะเอาตัวพวกนี้ไปใส่ไว้ในล็อกก่อนนะครับ แล้วตอนจบรอบนะครับ เราจะมีถ้าเรามี Trove Loot เราจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ ไอตัวนี้ก็ช่วยบวกนะครับ บวกจะบวกตัวไหนก็ได้จะบวกตัว T ก็ได้จะบวกตัว L ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราทอยปุ๊บไม่ถึงเราก็ใช้ตัวนี้บวกค่าเข้าไปนะครับ มันก็จะมีบวก 2 บวก 3 อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับตัว Nugget เนี่ยเขาเป็นนักล่าสมบัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะเปิดพวกนี้เก่งนะครับ ก็จะมีอีกอันนึงไอตัวนี้ Major นะครับ Major Lockpick เนี่ยจะสังเกตเห็นมีดวงดวงสามัญอย่างนี้ก็คือ <coughs> ปลดล็อกผ่าน 1 อันทันทีนะครับduring lockpick นะครับ ก็คือ bypass ไปเลยนะครับ สุดท้ายจะมีอีกอันนึงนะครับ แต่ว่ามันจะมองยากหน่อยอันนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชัดทั้ง 3 อันเลย แต่ว่าถ้าเมื่อกี้นี้ จะชัดแค่ตรงกลางอันเดียวนะครับ ถ้าเป็นตัวเนี้ยนะครับ complete unlock ก็คือหมายความว่า ปลดล็อก Trove Loot อันนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องทอยเต๋านะครับไอตัวเบอร์ 9 เนี่ย สำหรับใครก็ตามที่แบบเหมือนอยากลุ้นไม่อยากลุ้นสมบัติก็ ต้องอัปเกรด skill เบอร์ 9 อันนี้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไป skill ถัดไปเบอร์ 7 10 11 นะครับ ตัวนี้ Propellant นะครับ ตัวนี้ เริ่มจากตัวแรก Tinker Bolo นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่เราจะเอาไปใช้กับตัว Batty นะครับ จะสังเกตว่าลบนะครับ ลบเต๋า Attack 1 นะครับ ลบ Movement 1 นะครับ ลบ Defense Die 2 ลบ Attack Die 2 ตัวเนี้ยสมมติว่าเราเห็นแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวมอนตัวเนี้ยมันลูกเต๋าโจมตีมันคือ 3 นะครับ ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปฟึบ นะครับ วางไว้มันจะเหลือ 2 ตลอดทั้ง battle เลยนะครับ ก็คือเหมือน nerf มันนั่นเองนะครับ ให้มันกระจอกลงนะครับ ตัวนี้ก็ ตรงข้ามกับ เบอร์ 5 Combat Proficient นะครับ ตัวนี้ Tinker Bolo ต่อมาเบอร์ 10 ก่อนLong Blade นะครับ ดาบยาว ตัวนี้เป็น skill ที่ถ้าเราเน้นโจมตีเนี่ย ตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่า มันจะเหมือนเป็นดาบยาว ซึ่ง เราสามารถ Attack แล้วเต่าลูกนี้ไม่หายนะครับ ข้อดีสุดๆ คือเต่าลูกนี้ไม่หาย แล้วสังเกตว่า ทุกหน้านะครับ มี 1 หมดนะครับ มี 2 อยู่ 1 อัน เพราะฉะนั้นหมายความว่า ยังไงก็โดนไม่มี miss นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเต๋าลูกแรก ๆ ที่ควรจะอัปเกรดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา Attack แบบช่วยเหลือแล้วก็ มันยังกลับมาด้วยมันไม่ exhaust นะครับ บวกกับ skill เบอร์ 11 นะครับ ก็คือ Nugget Dagger นะครับ เป็นมีดสั้นของ Nugget นะครับ ตัวนี้จะทำ damage 1แล้วทำให้ศัตรูติดสถานะ bleed bleed ก็คือ เลือดออกทุกต้น turn นะครับ คล้ายๆกับ poison นะครับ ตัวนี้แก้ยาก นี่ damage 2แล้ว bleed นะครับไอตัวนี้ bleed เฉยๆนะครับ ก็ มีหน้าว่างแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ติด bleed ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เป็นเต๋า สายทำลายล้างนะครับ10 กับ 11 ตัวนี้ค่อนข้างโอเคอยู่ ต่อมานะครับ Sword Dancer นะครับ 13 14 15 16 <coughs> ตัวนี้จะเหมือนเป็น ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น อันนี้นะครับ dash Increase movement 2 นะครับ เราก็สามารถ move เร็วได้ move จึ๊บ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 เลยนะครับ ตัวนี้เบอร์ 13 dash เบอร์ 14 ตัวนี้ช่วยให้เราเร็วขึ้นใน initiative นะครับตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้บวก1นะครับ มันไม่ใช่7นะครับ บวก1หมายความว่าถ้าสมมุติ initiative เราอยู่ต่ำนะครับ สมมุติว่าเราอยู่ต่ำอย่างนี้เลยนะครับ เราใช้เต๋าลูกนี้ตอนจบ turn เนี่ยเราก็จะขึ้นมาทีละหนึ่งขึ้นมาทีละหนึ่งขึ้นมาทีละหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยให้เราแบบดีขึ้นแล้วจุดที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมันมีกระดูก 2 อันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเต๋าลูกเนี่ยจะช่วยให้เรา unlock ตัว innate บวก1ได้ง่ายๆ คือ tumble นั่นเอง ต่อมาเบอร์ 15 parry เป็น skill การเอาตัวรอดนะครับ parry เนี่ยมันจะเวลาเราใช้เนี่ยเราทอยเต๋าปุ๊บ ให้เราเอาวางไว้ที่ตัว A นะครับactive ถ้าสมมติมีศัตรูโจมตีมาเนี่ยเราดึงอันนี้ทิ้งเนี่ยรอบนั้นถือว่าเราป้องกันการโจมตีรวมถึงเอฟเฟกต่างๆ ได้ 1 ครั้งนะครับ ตัว parry นี้ค่อนข้างดี แล้วก็ยังมีกระดูก 3 อันนี้ด้วยอันนี้ parry ต่อไปนะครับ Deja Vu นะครับ ตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับ ก็คือทำให้ Nugget อะเราวางตัวนี้ไว้ที่ล็อกก่อนนะครับวางไว้ที่ล็อกโทษทีไม่ใช่ล็อก เราทอยเต๋าปุ๊บ ถ้าทอยได้เดจาวูซึ่งมันมีแค่ 2 หน้านะครับมีแค่ด้านนี้กับด้านหลัง ถ้าทอยได้ปุ๊บ เราจะเล่นอีก1 turn ทันทีนะครับตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นเต๋าวัดดวงว่าเราจะแบบโจมตีปักๆนะครับplay another turn โอเค ต่อไปเรามาดู consumable มั่งนะครับ ซึ่งผมจะขออธิบาย sling stone ก่อน sling stone เนี้ยเป็นเหมือนเป็นเคาน์เตอร์ที่เราวางไว้เลขศูนย์ไว้ตั้งแต่แรกมันจะมีเลขศูนย์อยู่มันจะมีเลขศูนย์ไว้ครั้งแรก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บ sling stone ได้นะครับไม่ว่าจะด้วยอะไรต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น bone อันแรกอย่างนี้นะครับ เราดึงทิ้งปุ๊บ เราเก็บ sling stone ได้เนี่ย เราจะบวกหนึ่งก็คือปรับมันขึ้นมาเป็น1ปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ศูนย์เนี่ย เราสามารถใช้ตัวเนี้ยนะครับ โยนเต๋าแทนเหมือนเราปาเหมือนเรายิงลูกหินนะเราสามารถใช้ยิงลูกหินได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้ Nugget สามารถโจมตีแบบ range ได้นะครับโอเค ต่อมานะครับเบอร์ 8 อันนี้Gem Decoy นะครับ ให้เราทอยเต๋าตัวนี้นะครับ แล้วเราเอาไปวางไว้บนสนามนะครับ Gem Decoy วางไว้ในล็อกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเวลาใช้เนี่ย เราใช้มันปุ๊บ มันเหมือนกับว่าไอตัว baddie อ่ะมองเห็นเพชร มันก็เลยจะเดินเข้าหาเพชรแทนที่มันจะเดินเข้าหาเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหยื่อล่อได้ดีอันหนึ่งนะครับGem Decoy ต่อไป Scrambler นะครับ ตัวนี้จะเหมือน ลูกเต๋าที่เป็น lockpick นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูลูกเต๋าที่เป็น lockpick เลย <coughs> เหมือนกันเป๊ะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยนะครับเหมือนกับถ้าเรามีตัวเนี้ย รอบนั้นเราจะได้ทอยเต๋า2อันอันนี้แล้วจะทำให้เราปลดล็อกได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น skill ช่วยเหลือในการปลดล็อกสมบัตินั่นเองนะครับก็อันนี้คือ Nugget นะครับโอเค ก็ เหลือ skill Innate นะครับInnate บวก1ของตัวเนี้ยจะเป็นการ จั่ว loot นะครับก็คือทุกครั้งที่จั่ว loot เนี่ยจะจั่วเพิ่ม1นะครับแต่ว่ายังเลือกได้1เท่าเดิมแต่ถ้าเป็น Innate บวก1นะครับเมื่อไหร่ก็ตามเป็น Innate บวก1เนี่ยทุกครั้งที่จั่ว loot จะจั่วบวก1นะครับจะจั่วเพิ่ม1อันเพราะฉะนั้น loot จะเยอะมากมีเขาในทีมเนี่ยจะทำให้เรามี item อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ โอเคทีนี้ skill backup plan ต่างๆที่เราสามารถ ช่วยเหลือได้นะครับก็คืออันแรกอย่างที่บอกไปแล้ว collect stone นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ collect stone เนี่ยเราจะปรับตัว sling stone ตัวเนี้ยบวก1นะฮะจาก1เป็น2อะไรอย่างนี้นะครับ revitalize นะครับถ้าเราใช้ปุ๊บเราจะ heal Nugget 2นะครับheal 2ส่วน backup plan 3เนี่ยไม่มีนะครับไปอันที่4เลยอันที่4เนี่ย เราจะสามารถ disable นะครับ disable ก็คือตัว นี้ นะครับ เราสามารถ disable เขา disable เบอร์5นะครับหรือต่ำกว่าได้นะครับการ disable ดีไงอย่างที่เคยบอกไปแล้ว disable เนี่ย ทำให้ความสามารถที่เป็นตัวหนังสือตัวนี้ไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีประโยชน์มากๆถ้าสมมุติว่ามอน monster เนี่ยมี thick skin หรือว่ามี break หรือว่า มีพวก ตัวหนังเหนียวอะนะครับก็ เราก็จะลบตรงนั้นทิ้งไม่ได้แล้วเราก็จะโจมตีมันได้สะดวกขึ้นนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัว skill ที่4ของ Nugget ถือว่าดีมากนะครับ Disable แล้วก็ อันที่5นะครับ Coup de Grace นะครับ Coup de Grace ตัวนี้เนี่ย ตอนจบรอบนะครับ ถ้าเราใช้ปุ๊บ Nugget จะขึ้นไปอยู่เหนือสุดของ Ini Meter นี่เลยนะครับก็คือทำให้เรา เล่นก่อนในรอบหน้าแน่นอน อันนี้ก็ บางคนอาจจะว่าดีบางคนอาจจะว่าไม่ดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยการตีก่อนก็ได้เปรียบเยอะมากๆเลยนะครับก็ สำหรับ Nugget ความเห็นก็คือเป็นตัวที่นะครับ ให้ item นะครับให้ item เราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า นอกจากจะมีการทอยเต๋าระหว่างเกมได้จั่ว item ระหว่างเกม ยังมีการปลดล็อกได้โดยง่าย เพราะปกติปลดล็อก Trove Loot เนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับ ก็คือตัวนี้ ส่วนของการโจมตีเนี่ยมีทั้ง Bleed มีทั้ง Long Blade นะครับ ช่วยในการโจมตี แล้วก็ skill เอาตัวรอดในการเดินจะถือว่าเป็น Gearloc ที่มีความเร็วสูงพอสมควร เพราะมีเต๋าที่เกี่ยวกับ การเดินนะครับ โดยไม่เสีย Dex ค่อนข้างเยอะ มี Inhibitor แล้วก็มี Parry ป้องกันอีก เพราะฉะนั้น จริงๆ Health 4เนี่ย ถือว่าเลือดเขาลดยากมากๆเลยนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เราจะบวก Health แค่ 1 หรือ 2 นะครับ แล้วไปเพิ่มตัวพวก Attack หรือว่า Defense หรือว่าเป็น skill พวกนี้แทนนะครับ Health เนี่ย ถือว่าตายยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะมี skill Lucky ด้วยนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ชอบกันนะครับ ก็ หากอยากได้รีวิวของตัวไหนอีกนะครับ เป็นรอบหน้าก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ